และนี่คือคีย์บอร์ดสายทำงานตัวจบอย่างแท้จริง DK V เก้าสิบห้า Pro และที่สำคัญไปกว่านั้นคือราคาเริ่มต้นแค่ สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาท จะเป็นยังไงไปดูพร้อมพี่กวินได้เลยครับ ถ้าใครกำลังมองหาคีย์บอร์ดสายทำงานออฟฟิศคงไม่พ้นคุณสมบัติ สี่ อย่างนี้เลยนะครับ หนึ่ง ต้องมี numpad เพราะสายทำงานยังไงมันก็ต้องใช้พิมพ์ตัวเลข สอง ไร้สายได้เพื่อความสะดวก สาม ดีไซน์สวยมีลูกเล่นเพื่อให้การทำงานอย่างมีความสุขและไม่น่าเบื่อ สี่ ข้อนี้สำคัญสุดเลยนะครับ เพราะว่าเสียงพิมพ์ต้องไม่ดัง ไม่งั้นจะรบกวนเพื่อนร่วมงาน ซึ่งปัจจุบันไม่ค่อยมีแบรนด์ไหนให้สวิตช์เสียงเบามา เพื่อนๆอาจต้องไปซื้อสวิตช์มาเปลี่ยนแยก รวมๆแล้วอาจจะใช้งบ สี่พัน ขึ้นไปเลยนะครับ แต่วันนี้ทาง DK Thailand ออกคีย์บอร์ดรุ่นใหม่ DK V เก้าสิบห้า Pro มาเอาใจสายทำงานโดยที่มีคุณสมบัติครบทุกประการ มีหน้าจอสวยๆมาให้ แถมได้เสียงเบาแต่ยังกดมันไม่ต้องไปซื้อสวิตช์แยกเลย ทั้งหมดนี้ในราคา สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับคีย์อิง และ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับคีย์ไทยเท่านั้นเองครับ มา unboxing กันครับ ตัวกล่องจะมาในโทนสีขาวมินิมอล เปิดออกมาก็จะเจอคู่มือที่ดึงสวิตช์ keycap และก็พระเอกของเรา DK V เก้าสิบห้า Pro ครับ ในส่วนของ Layout ของเจ้า DK V เก้าสิบห้า Pro จะเป็นคีย์บอร์ดที่มี เก้าสิบห้า ปุ่ม และขนาดใกล้เคียงกับ Layout เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นขนาดยอดฮิตสำหรับ user สายทำงานโดยเฉพาะ เนื่องจากมีขนาดเล็กกว่าคีย์บอร์ด Full Size ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ยังสามารถใช้ numpad ได้อยู่ ทำให้ไม่กินพื้นที่โต๊ะมากจนเกินไป นอกจากนี้ทางด้านมุมขวานะครับจะมี knob ที่เอาไว้ปรับลดเสียง และมีหน้าจอ ที เอฟ ที ที่คมชัดและสามารถใส่ไฟล์ GIF ได้ ในส่วนของดีไซน์ของ DK V เก้าสิบห้า Pro นะครับ ส่วน Keycap จะมีโทนสีขาว น้ำเงิน แล้วก็ฟ้า และตกแต่งด้วย knob โลหะสีทองด้านมุมบนขวา ซึ่งบอกเลยนะครับว่าสีสันตัดกันได้อย่างลงตัว จึงเป็นที่มาของชื่อสี Blue Moon นะครับ ด้านข้างจะตกแต่งด้วยขอบสีฟ้า และมีแถบไฟ อาร์ จี บี ตกแต่งมาให้ด้วยครับ ส่วนด้านบนจะเป็นสวิตช์ปรับโหมดคีย์บอร์ด ปรับโหมด Windows แล้วก็ Mac มีรูเสียบสายชาร์จ Type C แล้วก็มีช่องสำหรับเก็บ dongle แบบแม่เหล็กนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะมียางกันลื่น สี่ จุด และมีขาปรับระดับทั้งหมด สาม step นะครับ สามารถปรับให้เข้ากับองศาของมือเพื่อนๆได้เลยครับ วัสดุ body ของรุ่นนี้จะใช้เป็นเคสพลาสติกนะครับ แต่ว่าหลังจากได้ลองจับดูก็ถือว่าแข็งแรงเลยนะครับ และรุ่นนี้มีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งห้า กิโลกรัม ซึ่งสามารถพกพาได้แบบไม่ยากเลยครับ ตัว keycap จะเป็น พี บี ที Double Shot นะครับ ซึ่งข้อดีของกระบวนการนี้คือ จะทำให้ตัวอักษรภาษาอังกฤษอะคงทนและไม่มีวันลอกตลอดอายุการใช้งานเลยครับ นอกจากนี้ตัว keycap ยังเป็น Cherry Profile เป็นโปรไฟล์ที่ยอดนิยมที่สุด เพราะมีความสูงระดับกลางๆ และสามารถใช้งานได้ทุกประเภทเลยครับ และถ้าใครอยากได้คีย์ไทยเพิ่มเติม ทาง BIGPENGUIN ก็สามารถทำเลเซอร์ภาษาไทยเพิ่มบน keycap ให้ด้วยนะครับ โครงสร้างงานประกอบของ DK V เก้าสิบห้า Pro จะเป็นโครงสร้างแบบ Gasket Structure ที่มีการใช้ Flex Cut พี พี Plate และทำการใส่โฟมมาให้ถึง ห้า ชั้น ดังนั้นจากองค์ประกอบทั้งหมดจะช่วยลดเสียงไม่พึงประสงค์ออกไป ทำให้ได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นคีย์บอร์ดที่เสียงแน่นและ feeling การพิมพ์ที่ดีครับ และรุ่นนี้ก็ยังเป็นระบบ Full Hot Swap รองรับทั้งสวิตช์แบบ สาม pin และก็ ห้า pin เลยครับ ดังนั้นหากเพื่อนๆอยากจะเปลี่ยน feeling การพิมพ์หรือเสียง ก็สามารถนำสวิตช์รุ่นอื่นมาเปลี่ยนแทนได้เลยครับ มาถึงในส่วนของสวิตช์นะครับ รุ่นนี้จะใช้เป็น เค ที ที Wired ซึ่งเป็น Linear Switch ซึ่งมีการ Pre-lube มาให้แล้วนะครับ และจุดเด่นของสวิตช์ตัวนี้เลยคือเสียงที่เบานะครับ แต่ก็ยังไม่ถึงกับเงียบ ซึ่งพี่กวินบอกเลยนะครับว่าเราสามารถไปใช้ทำงานในออฟฟิศได้โดยไม่รบกวนเพื่อนร่วมงาน ซึ่งเดี๋ยวพี่กวินมี sound test ให้ตอนท้ายคลิปด้วยครับ DK V เก้าสิบห้า Pro จะรองรับการเชื่อมต่อแบบ สาม โหมดนะครับ ทั้งต่อสาย Bluetooth ได้ สาม อุปกรณ์ และ Wireless สองจุดสี่ ได้อีก หนึ่ง อุปกรณ์ โดยมีสวิตช์เปิดปิดอยู่ด้านบนของคีย์บอร์ด ซึ่งสะดวกสบายในการใช้งานมากครับ นอกจากนี้อีกหนึ่งไฮไลท์คือรุ่นนี้ใส่แบตเตอรี่มาให้ถึง แปดพัน มิลลิแอมป์เลยครับ ถือว่าเยอะมากๆ เพราะโดยปกติคีย์บอร์ดทั่วไปจะใส่มาให้ประมาณ สามพัน ถึง สี่พัน มิลลิแอมป์เท่านั้นครับ นอกจากนี้ก็ยังรองรับทั้ง Windows macOS iOS และก็ Android สามารถปรับเป็นโหมด Windows และก็ Mac ได้โดยการสับสวิตช์ด้านบนคีย์บอร์ดได้แบบง่ายๆเลยครับ ตัวไฟจะเป็น Full อาร์ จี บี และจะวางมาใน South Facing นะครับ ทำให้รุ่นนี้สามารถใช้ Keycap Profile ไหนก็ได้เลยโดยไม่มีปัญหานะครับ โดยค่า Default ในส่วนของคีย์บอร์ดด้านข้างนะครับ สามารถปรับไฟได้ทั้งหมด สิบ รูปแบบ ส่วนตัวคีย์บอร์ดปรับได้ทั้งหมด สิบหก แบบ สามารถปรับเพิ่มลดแสง แล้วก็ปรับความเร็วของเอฟเฟกต์ได้ครับ อีกหนึ่งไฮไลท์ของรุ่นนี้เลยนะครับ นั่นก็คือหน้าจอ ที เอฟ ที ซึ่งจากการทดสอบมาแล้วนะครับ บอกเลยว่าจอค่อนข้างชัดมากครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนเข้าไปโหลดซอฟต์แวร์จากเว็บ ดี เค ไทยแลนด์ ดอท คอม และติดตั้งลงเครื่องก่อนนะครับ โดยตอนแรกสุดที่เราได้รับมา วันที่และเวลาอาจจะยังไม่ตรงกับความเป็นจริง แต่เราสามารถปรับเวลาให้ตรงกับปัจจุบันได้โดยเพียงแค่เปิดซอฟต์แวร์ที่เราโหลดมานะครับ นอกจากนี้เรายังสามารถ insert ไฟล์ GIF ที่เราชอบเข้าไปได้ด้วยนะครับ โดยเข้าไปที่เมนูอัปโหลดไฟล์ที่อยู่ด้านล่างสุด กดโหลด หลังจากนั้นเลือกไฟล์ GIF ที่เราต้องการ แล้วก็กด Apply ตัวคีย์บอร์ดก็จะทำการอัปโหลดไฟล์ GIF สักครู่หนึ่งนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้น นอกจากนี้ภายในซอฟต์แวร์ก็จะมีฟังก์ชันอื่นๆนะครับ เช่นการปรับไฟ ปรับมาโคร หรือปรับปุ่มต่างๆได้ตามใจชอบเลยครับ มาพูดถึงราคาของ DK V เก้าสิบห้า Pro นะครับ ต้องบอกว่าราคาเบากว่าที่พี่วินคิดมากๆเลยครับ โดยมีค่าตัวอยู่เพียงแค่ สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับ Key Ink ส่วนใครอยากได้แบบมีภาษาไทยก็สามารถสั่งแบบเลเซอร์ได้ โดยจะมีราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ สรุปเลยนะครับ พี่วินมองว่ารอบนี้ ดี เค Thailand ออกสินค้าใหม่ได้ตอบโจทย์สำหรับสายทำงานมากๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์สวย เชื่อมต่อไร้สายได้ มีหน้าจอ แบตอึด และเสียงสวิตช์ไม่ดังจนเกินไป ทั้งหมดนี้อยู่ในราคาเพียง สองพัน ต้นๆ ซึ่งถือว่ามันดีมากๆเลยครับ เมื่อเทียบกับสเปคที่ได้รับ ใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ BIGPENGUIN ตัวจริงเรื่องคีย์บอร์ดทุกช่องทาง หรือทดลองสินค้าแล้วเข้ามาซื้อที่หน้าร้านของ BIGPENGUIN สาขาที่ ห้าสิบเก้า Westgate เอ็ม อาร์ ที สามแยกบางใหญ่ได้เลยนะครับ โดยทางร้านจะมีคีย์บอร์ดให้เลือกมากกว่า เจ็ดสิบ รุ่น ยี่สิบ แบรนด์นะครับ นอกจากนี้ใครที่ซื้อคีย์บอร์ดกับ BIGPENGUIN สามารถอุ่นใจได้เลยนะครับ เพราะ BIGPENGUIN เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านคีย์บอร์ดครบวงจร สินค้าทุกชิ้นมีประกันศูนย์ไทย และมีบริการ support หลังการขายตลอดการใช้งานแม้หลังประกันจะหมดไปแล้วครับ ชอบไม่ชอบคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันมาได้ หรือตัวต่อไปอยากให้รีวิวอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ และยังไงเจอกันคลิปต่อไป